ให้โจ๊กเกอร์หาคิงโพแดงเหรอ อ่ะ นี่โจ๊กเกอร์สองใบนะครับ วางไว้ตรงนี้ก่อนนะ อ่า แล้วก็คิงโพแดงใช่ไหมคิงโพแดงอ่ะ เจอแล้วอยู่นี่นะครับ อ่ะ หน้าหลังปกติ อ่ะ มาบอกว่า <laughs> ตื่นเต้นเวลาหาไพ่นะครับ อ่า ไม่น่าจะเป็นน้องอ่ะที่ตื่นเต้น น่าจะเป็นพี่มากกว่า เอาคิงโพแดงใส่เข้าไปในกองนะครับ อ่า ตรงไหนก็ได้นะ แบบนี้ใส่เข้าไปมั่วๆเลย ให้คนดูใส่เองได้ด้วยนะครับ อ่า แล้วก็เอาโจ๊กเกอร์ใส่เข้าไป อ่า มั่วๆเหมือนกันนะครับ นี่ถมลงไปแบบนี้นะ อ่ะ แล้วก็อีกใบหนึ่งนะครับ อ่ะ นี่ใส่เข้าไปนะครับ เนี่ยถมลงไปแบบนี้ เนี่ย ไม่มีการตัดสลับให้ไพ่มันไปอยู่ด้วยกันนะครับ เนี่ย อย่างนี้เลยนะ ให้มันไปหากันเอาเองเนี่ย วิธีการหาแบบเนี้ย ดูที่มันจะหาเจอไหมนะครับ อ่ะ น่าจะได้แล้วนะครับ นี่ไง ไพ่ทุกใบคว่ำหมดนะ มีอยู่สองใบที่หงายคือโจ๊กเกอร์นะครับ และมันคาบไพ่ใบหนึ่งไว้นะ ใช่คิงโพแดงเปล่า คิงโพแดงครับคุณผู้ชม เออ เป็นไปได้ไง ตรวจสอบได้ทุกอย่างนะครับ ไพ่ปกตินะ นี่เห็นไหม สวยงามนะครับ หน้าหลังปกติหมดนะ อยากให้หาไพ่ใบไหน อยากตื่นเต้นอีกก็เมนเข้ามาได้นะครับ เหมือนน้องคนนี้ชมมายากลให้สนุกครับ